เวลาเวลาพี่น้อง
เชิญเลยค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์ขอบคุณพ่ออะไรเพื่อนสามัคคีนะครับ
ที่ถือป้ายนะคะงานของดีเมืองจะนะนะคะก็คือน้องเมย์คนสวยนะคะชุติมาแฟนบางยุ
นี่
และนายวรเทพไทยแลนด์ค่ะ
อะไรนะชุติมามาถึง
ใช่ เป็นแฟนบางยุ ในงานของดีทุกปีนะคะเสียงปรบมือตำรวจอำเภอด้วยค่ะ
ส่งมือหน่อยครับพี่น้อง นะครับการรู้ก็เคยรอครับเป็นสมาชิก
ถือป้ายงาน ถืองานพุ่งเงินพุ่งทองนะคะราชินีพระเจ้าอยู่หัวนะคะทั้งรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบค่ะธงใช่ไหมคะขอบคุณน้องโรโดค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะก็มาช่วยเราถือธงนะคะ
อ่าฮะ ครับ ครับผม ครับขอบคุณน้องๆโรดอนะครับผม
ค่ะ
หลักการให้เด่นนะครับโนซ
ขบวนมัจจุราชปรบมือด้วยค่ะโอ้
สำนักงาน มายุ่งมาคบมาคบบังยุกกระไดกับน้อง
วันนี้ให้ผมมาดูแลคนดัก
ดอยปลาหนุกแกนะครับ
ไอ้ยะ
อยู่สมบูรณ์นะครับ
นี่ซ้อมนานไหมคะซ้อมนานไหมคะ ซ้อมกี่วันคะ หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนไม่ธรรมดาเตรียมตัว
อ๋อแล้วแต่ต้นโลก
เอาอย่าตีกันไข่บางยกรู้จักไหมขัดไข่
โอ้แม่ตีกัน รัดไว้
ทำยังไงขัดไข่คือการขัดไข่ยุงทิ้งน้ำที่ขัดน้ำบน
อาเป้เป้หน้าเป้นี่ นั่นเดี๋ยวนายเพื่อเพื่อนโรงเรียนกับผู้กาโบแต่ชี้ตลอดเดียวตัวใครตัวมันนะ
โอ้โห โอ้ขยะยะจริงแล้ว ท่านนายกอบต ป่าชิงนะคะวันนี้ท่านเป็นนายโรง
ครับ อ่าฮะ
อ่าเขาเรียกนายนายหนัง
ในในหนัง
อ่าอยู่ในโรงโรงหนังนะคะด้านบน
ครับ โรงหนัง
ของดีนะ
ยุบเป็นร้อยกินยนแก่สามสิบวัน
อืม
นี่ข้าวหลงปลาเนี่ยนะครับ อ่ายิ้มมั่งครับยิ้มมั่ง
แล้วก็ แล้วก็ของดีของป่าชิงนะคะก็จะเป็นการแสดงปัญจศีละนะคะ
ครับ
ได้รับรางวัลโอท็อปมาแล้วด้วยนะคะเขาบอกว่า
อ่า
ตำบลป่าชิงได้มีการดัดแปลงผลิตภัณฑ์อาหารนะคะเช่นขนมจีนข้าวลูกปลา
อ่า
บางยุคเคยกินไหม
กิน กับโนจอจอหนังเฝ้ารถเร็วใกล้ครับมา ในว่ารถครับดีๆว่าพี่น้อง
ศิลปะการแสดงมโนราลงครูนะคะ
อ่าในช่วงมโนราของพี่น้อง
ก็จะเป็นมโน
ครับทำให้คุณเองเขาเรื่องไม่ทัดเพื่อนอะไรเดียว
ใช่ค่ะ
นี่นะครับสืบสานตำนานโนราลงครู นะ
เพิ่งเพิ่งในหนังสวัสดีค่ะ
อ่า นี่ลูกมีช้างจำอยู่เต้เท่กับน้องแก้ว
สวยมากนะคะ
นี่ก็
จากถุงพลาสติกนะคะ
อย่าดูกลางลูกได้เลย
ใช่ค่ะ
ต้องเข้าใจกันครับ
ก่อนจะขึ้นสถานีรถนะมีสี่สีนะคะ
อ่าถูกต้องเลยนี่
ให้ทุกคนทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกประเภทนะคะ
ครับมีจากป่าทิ้งอยู่เลยนะครับถ้าก่อนเพียง
คนที่เราคุ้นหน้าทั้งนั้นเลยแต่พอแต่งหน้าแต่งตัวสวยสวยมากๆนะคะ
ครับนี่
ไม่สงสารพิธีกรเลยนะคะแต่งหน้าแต่งตัวกันวันนี้
หวานนะ ครับน้องทั้งสองคนนะครับคือ
ขอบคุณค่ะตามด้วยก็เป็นทีมผู้บริหารนะคะแล้วก็ทีมท่านพนักงานนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ จากเทศบาลกับพี่น้องไว้ไหม
ขบวน สักปีหนึ่งได้นะบางยุบนะ
นาเรือนะครับ
ยกเลยค่ะ
อ่า
มาเป็น
โอตาหน้าอะไรควักควักมันกระโดดรุ่นเหมือนกัน
ทางนี้ไปถึงท่านนายอำเภอด้วยค่ะโอ้โหน่ากลัวจริงๆบางยุบรู้ไหม
ครับ
น้องไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปนั่งบนรถแบบนี้เลย
ครับน้องต้องนำไปดูรถดู
ไม่มีโอกาสรถเทอย่างเดียว โอ้สวยงามมากนะคะก็เอา
นะครับแม่กาดานแก้วมาตั้งกับหลวงดานแก้วแต่ก็ตุ่มเล่พี่น้องชอบ
เอ อ กระเป๋า อ่าทำเป็นกระเป๋าก็ได้
อ่านะครับนี่น่ารักจริงนะครับน่ารักชอบชอบปานที่เล็กเลยโอ้โหเป็นชุดผ้าโบยมาได้ยังไง ไอ้นั่นชุดแฟนซีโอ้โหแล้วแต่นี่โอ้งามจริงๆครับไอ้นูพากันเปือนกัน
ตื่นยังลูก
เจอแล้ว
ตื่นแล้วนะ หยอกมาพักหนึ่งแล้วนะเออ
เออน่ารักนะครับ
ใส่ชุดไม่น่าเชื่อนะคะจะเป็นท่านหัวหน้าสำนักปลัดนะคะของเทศบาลจะนะค่ะขบวนต่อไปจะเป็นของเทศบาลตำบลจะนะ
ครับ
โหขอบคุณมากค่ะ
อ่า ตอนเททุมเล่มากีบกีบจอนเททุมเล่มาตั้งเป็นเด็ดจากเทพ
สวยมากค่ะประเดี๋ยวจะเป็นพิธีกรของเราด้วยนะคะทั้งสวยทั้งเก่งนะคะเทศบาลตำบลจะนะคำขวัญด่านนกเขาเงินล้านอาหารอร่อย
ครับเทศบาล
โอ้โหสวยงามมากค่ะตอนธรรมดานี่แต่ว่าจับไม่ได้เลยนะคะ
นะ
ใช่ไหมคะ
นี่ที่จริง
รองพลกับรองตีท่านรองนายกกับรองปลัดนะคะโอ้ท่านรองพลนี่คือท่านเตรียมตัวนานนะคะลองกันพื้นกันแดดแล้วละไอ้ที่กันมา
ครับ ครับ แก แกแต่งก็เรียกว่า
หลับแล้วใช่แต่แต่เมื่อวาน
ชุดแกนึกแกนึกในใจไม่น่าจับเรามาโทษละมากเลย
แต่ก็มีความตั้งใจโอ
ครับตั้งใจช่ว้ยกัน
ขบวนนะคะ
นอกจาก นะครับ
สำหรับขบวนเป็นการจัดการขยะนะคะอ๋อนี่ก็บอกว่าจุนะคะแล้วก็
ครับ
ข้าวยำใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะ คณะเมืองน่าอยู่นะคะก็ ในการใช้หลัก สาม อาร์ เอส นะคะใช้น้อยใช้ซ้ำแน่นอน
นกเขาตัวผู้แล้วก็นกเขาตัวเมีย นะครับ นกเขาตัวผู้
ทางเทศบาลตำบลจะนะก็ส่วนในส่วนของภาคส่วนราชการต่างๆนะคะกระดาษหนังสือพิมพ์ซึ่งท่านคณะกรรมการสามารถมองได้ว่าถ้าเราได้มีความรักสามัคคีกันมากหลังเลิกงานนำกลับมาใช้ใหม่การนำกลับมาใช้
สูงจับยางกับพี่น้อง
ไม่
ฮ่า ดีนะเนี่ยอารมณ์ดีนะครับ
ไปไหมคะ
ครับ
อยู่นะคะ
เฮ้ วางวางคนรถจะขาดหน้า
ค่ะ
รับบริจาคจ่ายต้องนาเด็กเยี่ยมจากประโยชน์เท่าไหร่
อันนี้คือยกมาหมดเลยนะคะเทศบาลนะ
คัดคัดลดคัดแยกใช้ประโยชน์จากนู่นขยะฟอย
ค่ะ
นะครับ
อ๋ออันนี้เป็นการประสานงานบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนนะคะในการบริหารจัดการขยะค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้อันนี้อะไรคะพี่
นี่นี่นั่นรถการตูน ไอ้นี่แหละตัวพญา
อะไร คำขวัญประจำตำบลค่ะลองกองหวานข้าวข้าวสารสวยรวยน้ำบูดูควบคู่คุณธรรมลึกล้ำประวัติศาสตร์ค่ะ
ครับ
โอ้อันนี้มาในแนวสวยงามนะคะก็จะมี
โรงไฟกว่าจ้าจ้าจ้า
วันนี้กินประมาณสามปี
กับผลไม้กับหมากกล้วยก็ยั่ง
ใช่ค่ะก็ประมาณสามปี
ข้าวกับโปรกถั่วโปรกคุณตัดไว้นะ
ค่ะก็จะมีผลไม้นะคะ
ครับ
หลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ
ทุเรียนทุเรียนนั้นสุกเร็วครับ เฮ
เรื่องอื่นไม่รู้เรื่องนี้
มาริกาจามาริกาเล มาริกา ไปตามเลยไปเสือแก้ว
มีแฟนทุกอบต
อยู่บ้านครูแคว้นเรา
อันนี้ก็จะเป็นขบวนจัดการขยะอ๋อใช่ใช่
ครับนี่นี่นี่ก็แคว้นเราคอยก็โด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 
คนไหนคนไหน
โดโดโดแต่เดินโดโดแต่ว่าเสื้อยาวๆโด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 
เสื้อน้ำตาลใช่ไหม เสื้อจะอ๋อเสื้อจะ
ทะเล คนนี้ ข่าวดังในทะเลที่ปลามาเกยตื้นตาย
ใช่
เพราะกินถุงเก่าแก่เข้าไปกี่ใบอ่ะแต่ทีกว่าใบอ่ะเยอะเนี่ยเลยต้องช่วยกัน
ใช่ อะไรคะอะไรคะอะไรคะ
ช่วยเลยนะช่วยช่วยมาเลยนะ ไปงานพิพิจักนิด
ใช่นะคะของจริงอ่ะ
ร้อนพิงนะครับนี่นะครับน้อง ขออนุญาตก่อนนะครับผมพิธีกรฮะครับ
ท่าน กำนันเชียร์ออกนอกหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นทีมผู้บริหารนะคะนำโดยท่านนายกเจโซหัดหอบค่ะ
ครับ นอกเพื่อเราไม่ใช่นอกเรา
เออ
การนอกเราก็ยังมีเจ้าข้างเราเลยกับปะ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 
เออ ตำนานนกเขาถิ่นเก่าวัฒนธรรมงามล้ำหาดตลิ่งชัน
ตำนานนกเขา งามล้ำหาดตะลิงชันนะครับจากตะลิงชันกับพี่น้อง ขอขันดีจ้า
อ๋อ ขันดี
แกนั่งแกนั่งเป่าเองเลยเนี่ยเก่งเนี่ย ทำเนียงแก โอ้ สะพานไม้แข็ง
คำขวัญประจำตำบลนะคะ สะพานไม้แก่นถิ่นยางพารามากมายผลไม้มากมีประชาอยู่ดีสองศาสนาศรัทธาหลวงปู่แก้วเรื่องลือ
ครับ
วัดเก่าชื่อเกษมรัตน์ยาวเลยนะคะ
ครับ
นมัสการ
เที่ยวน้ำตก
นมัสการพระห้ามมารบันดาลโชคเที่ยวน้ำตกโต ตาจันในรอยคนพันตามตำนานเรื่องเล่าขานควรจำศีลสืบสานศิลปะมโนรา
จอดก่อนทุเรียนลูกนั้นมันเริ่มแตกแล้ว
ทุเรียนทำท่ากินได้ได้มันหอมจริงๆ
ครับแต่ประลัดลงนี้ต้องเอาเอาลงเลยนะ
ที่สุดนะคะในขยะสี่ประเภทนั่นคือขยะทั่วไปขยะเปียก ขยะอันตรายทั้งวัวชนพันธุ์ดีมากมายนะคะ ก็คืออยากให้ทุกท่านได้มา
มามาเลยการนำตรงนี้ มาแล้วนี่ครับ
บางสมอ อธิบายไหวไหมเนี่ย
บรรยายเรื่องมั่วชนนะครับมั่วชนคนสกอบนะครับ คือคนสกอบจะไม่ลืมญาตินะครับลูกทุกๆคนจะไม่ลืมนะครับอาชีพของปาปากของพ่อแม่ อ่าเอาไปนะครับญาติกล่าวหาว่ามั่วนะคือนะครับจำลูกหล่อนะครับ อ่า นะครับแต่ตรงนี้นะคืออ่าจำลองภาพให้ได้เห็นนะครับ
คึกจัง อันนี้ก็จะเป็นขบวนการบริหารจัดการขยะนะคะช่วยกันแยกช่วยกันลดบทปัญหาขยะนะคะ
ขยะเปียก
ขยะเปียกเปียก
การสายว่าใช่คนน้องครับพี่น้องไปบ้านไป
คือจะต้องมีการเปิดป้ายใช่ไหม อ๋อหรือว่าคุมไว้
คุยไหมไง
เปิดแล้ว
ครับ โอ้โหน่ารักมากนะครับ
เทกันมาขนกันมานะคะมาร่วมขบวนมาช่วยกันร่วมแรงร่วมใจนะคะขอบคุณท่านรองด้วยนะคะ อ่านี่ค่ะสถานีรถไฟวัดควนมีดค่ะของดีนะคะของตำบลคลองเปียกอยู่หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านใหม่ผาสุก
ครับ อยู่ตำบลคลองเปียอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ท่านผู้โดยสารที่มากับขบวนที่หนึ่ง
ไหม
คือนายสายนี่ธรรมดาแรงดีทุกวันครับพี่น้องวันนี้ตกใจคนขึ้นรถไฟมากแรง
เออ วันนี้ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ตื่นเต้นวันนี้คนขึ้นรถมากแรง
มีคนมารอขึ้นรถมากเออ
แม่ค้าก็งาม
ครับงานของดีประจำปีเมืองจะนะปีนี้นะครับ เรามีขบวนแห่จากท้องถิ่น สิบห้า แห่ง เราจะเน้นเรื่องการเอาขยะมาใช้เป็นประโยชน์นะครับ มีการเอาขยะนำกลับไปใช้ เอาขยะมาประดิษฐ์สิ่งของเพื่อให้ชาวบ้านนี่ได้รณรงค์และก็เห็นความสำคัญของการเก็บขยะให้เรียบร้อยครับ
เป็นไงบ้างขบวนดูแล้วเป็นไงครับวันนี้
วันนี้โอเคครับก็เป็นไปด้วยตามที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ท้องถิ่นทั้ง สิบห้า แห่งก็ได้จัดทำมาแล้วก็สวยงามมากครับ งานของดีเมืองจะนะวันนี้เป็นวันแรกครับ เราจะจัด สิบ วัน สิบ คืนนะครับ แต่ละวันเราก็มีการแสดงต่างๆมากมาย เชิญชวนทุกท่านครับ มาเที่ยวงานของดีเมืองจะนะครับ